สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็มีวัตถุมงคล มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักในวันนี้นะครับก็คือรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกเนื้อเงิน กายทิพย์ ที่ระลึก 75 ปีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ นี่ก็คือเนื้อเงินนะครับขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับรุ่นแรก กายทิพย์นะครับ ก็มา อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ รู้จักนะครับหมายเลข ของเหรียญนี้ก็คือ161นะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดสอศาลานะครับที่ใต้ฐานด้วยนะครับแล้วก็มี รอยจานขององค์หลวงปู่ด้วยนะครับ
สำหรับรุ่นนี้ก็มีการปลุกเสกที่องค์พระธาตุพนมและก็อีก9คืน ที่พระอุโบสถ
ครับนี่ก็คือวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นเนื้อเงินนะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้ รู้จักรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็เขียน คำว่าสิริจันโทนะครับ ด้านหลังใต้ฐานด้านล่างนะครับ อยากให้ท่านได้ รับชมนะครับ เนื่องจากเป็นเนื้อเงินนะครับเวลาเรา ถ่ายก็จะมีการสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ นั่นคือขอบตัดด้านข้างขององค์ หลวงปู่นะครับของรูปหล่อขององค์หลวงปู่นะครับ รุ่นกายทิพย์เนื้อเงิน ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีการ รันหมายเลข ก็คือหมายเลขขององค์นี้นะครับก็คือ161แล้วก็มี ตอกตรง ใต้ฐานเป็นสอสลา นะครับ ก็ คือตัวย่อขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่กระผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักในวันนี้นะครับก็เป็นเนื้อเงิน นะครับ และก็รุ่นนี้ก็เป็น พิมพ์เล็กนะครับที่ผมนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักในวันนี้ครับ นะครับนี่ก็คือรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกกายทิพย์นะครับที่ระลึก อายุครบ 75 ปีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสวนสงแกแปะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ 14 ตุลา 2563 นะครับ วันนี้ก็อยากจะ แนะนำให้ทุกท่านได้ รู้จักนะครับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมช่องของเรานะครับมีอะไรที่อยากจะแนะนำพวกเราก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ